สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้พามาดูว่านมงคลโบราณ ที่สวยและก็กินได้นะคะ มาดูที่ตำรา ว่านวิเศษอันศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์ชั้นหาวิธี ท่านได้พูดถึงว่านตัวนี้ คือว่านเนี่ยบางครั้งก็เอาไม้ ใหม่ๆมาตั้งชื่อนะคะ แต่อย่างน้อยให้เรารู้ว่าว่านต้นเนี้ยที่ก่อนหน้านี้ที่นิยมเล่นไม้ด่างกันอย่างสุดๆน่ะ ถือเป็นว่านโบราณอีกตัวหนึ่งนะคะ เล่นกันยาวนานมาตั้งแต่โบราณเลย ในตำราโบราณก็มีระบุถึงเอาไว้ว่าว่านนกยูงนะคะ หรือจะเรียกว่าสาคูด่างก็ได้ ว่านนกยูงนะคะ ในตำราบรรยายเอาไว้ว่าต้นใบคล้ายกับสาคู ใบมีลายคล้ายขนนกยูงนะคะ ความลายของเขาเนี่ยก็จะเป็นยูนิคเลยมีความเฉพาะตัวต้นใครต้นมัน ลายใครลายมัน มากบ้างน้อยบ้างนะคะ ซึ่งลายแบบเนี้ยในปัจจุบัน ถ้าเป็นกล้วยเขาก็เรียกว่าลายฟลอริดาแหละเนาะ นะคะ ด่างมากด่างน้อย ก็ตามอัธยาศัยเลย ตำราบรรยายไว้ว่าใบมีลายคล้ายหะขนนกยูง หัวเป็นสีเทา ปลูกไว้เป็นเสน่ห์เมตตามหานิยม ถ้าจะใช้เอาหัวมาเสกด้วยคาถาอุเทตยันจนจบสามคาบ เอาหัวติดตัวไปด้วยแคล้วคลาดดีนักแล สรุปก็คือว่านตัวเนี้ยปลูกไว้เนี่ยเป็นเมตตามหานิยม พกหัวพร้อมเสกคาถาเนี่ยก็จะทำให้แคล้วคลาดปราศจากภัยอันตรายทั้งปวง และที่สำคัญนะคะในยุคที่ โรคระบาดยังไม่จบสิ้นนะคะ ในขณะที่เศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ย กำลังดิ่งลงเหว เงินทองหายากขึ้นเข้าของแพงขึ้น การจะปลูกต้นไม้ใบหญ้า สวยๆสักต้นเพื่อเป็นอาหารใจเนี่ย ถ้าเป็นอาหารกายได้ด้วยเนี่ย ก็จะถือว่าเราได้ประโยชน์หลายอย่างนะคะ อาหารใจก็คือได้ทั้งความสวยงาม ได้ทั้งความเป็นสิริมงคล เมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัย แถมหัวของเขาอะค่ะก็คือหัวสาคูดีๆนี่เอง สามารถที่จะเอามาใช้กินเป็นอาหารได้นะคะ ปลูกทิ้งๆเอาไว้เลยค่ะ ใครที่มีที่เนาะ ก็ปลูกลงดินไปเลย ไม่นานเขาก็จะแผ่ออกลูกออกหลาน มีหัวอยู่ใต้ดิน เป็น หัวสาคูเต็มไปหมด ใครไม่มีที่ก็ปลูกในกระถางได้ค่ะ ก็จะมีหัวเต็มกระถางเลย เป็นว่านที่ปลูกง่ายดูแลง่ายมาก แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เพราะนั้นถ้าจะปลูกไม้สักต้น ในที่ทางที่จำกัดหรือในสถานการณ์แบบเนี้ยให้เขาครบองค์ประกอบมีความอเนกประสงค์ แล้วเราไม่รู้หรอกว่ากระแสไม้ด่างจะมีการฮิตติดกระแสขึ้นมาอีกเมื่อไหร่ ปลูกว่านตัวนี้ไว้เผื่อเจอจังหวะช่วงที่กระแสไม้ด่าง เฟื่องฟูขึ้นมาอีกครั้ง เราก็มีทั้งไม้มงคลที่จะสร้างเป็น พืชเศรษฐกิจให้กับครอบครัวเป็นรายได้ของครอบครัวเราได้อีกทางหนึ่งณช่วงเวลานี้ถึงราคาไม้เกือบทุกชนิดหรือทุกชนิดเราไม่แน่ใจเนาะใช้คำว่าเกือบปะเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยู่ในทุกวงการ จะ ราคา ลดลงอย่างมากมายนะคะแต่ว่าคนที่ปลูกเลี้ยงหรือสะสมต้นไม้หรือว่านักขายต้นไม้ คน ขายต้นไม้เนี่ยก็จะรู้ว่ากระแสของต้นไม้มันมีขึ้นมีลงและหน้าที่ของเราชาวต้นไม้ก็คือปลูกขยายพันธุ์แล้วก็รอเวลานะคะแล้วก็ มีความสุขไปกับมันณขณะที่ปลูกนะคะก็ปลูกด้วยความรักแล้วก็เรื่องของกระแสก็ถือว่าเป็นกำไรของชีวิตไปถ้าไม่มีกระแส เราก็อยู่กับมันอย่างมีความสุขไปนะคะ วันนี้ก็ขอ ฝากเรื่องของไม้กินได้ไม้มงคลว่านโบราณไม้ใบสวยไม้ใบด่าง เข้าทุกประเภทนะคะน่ามีเก็บเอาไว้นะคะเป็นไม้ที่ถ้าช่วงเวลานี้ราคาไม่แพงแล้วยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะจะได้ อัพคลิปต่อๆไป มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะคะขอบคุณมากค่ะ